ตอนนี้อยู่ชั้น 7 ของห้างไอคอนสยามนะครับ ดูรอบบริเวณกรุงเทพนะครับ มองเห็นตึก เนาะ แกร็บฟู้ดโฆษณาอยู่ สร้างมานานแล้ว เจอ เรียกอะไรแผ่นดินไหว 7.7 ริกเตอร์ ยังไม่รู้สึกเลยยังตระหง่านอยู่เลย ดูบริเวณกรุงเทพมหานครฝั่งธนนะครับ ตอนนี้อยู่ห้าง ไอคอนสยามเจริญนคร อันนี้วันที่ 30 มีนาคม 2568 นะครับ มาดูสภาพกรุงเทพมหานครหลังจากเกิดแผ่นดินไหวอย่างหนักนะครับ เมื่อวันที่ 28 นะครับ ทุกอย่างก็อยู่ดีปกติดีนะครับ ตึกรามบ้านช่องตึกสูงๆ ตึก King Power มั้งนะตึกนั้นน่ะคล้ายๆ ไอ้พิกเซลอะไรน่ะก็ยังอยู่ดี ตัวนี้ก็กสทช. โรงในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรานะครับ ตรงนั้นก็เป็นโรงแรมเชอริตัน อันนั้นติดโรงพยาบาลเลิศศิลป์นี่ โรงแรมอะไรไม่รู้ ตรงนั้นแชงกรีล่า ก่อนถึงไอ้ เบลินะเบนารานีอะไรไป ก่อนถึงตึก สาทรยูนิตตึกร้างอ่ะ อันนั้นก็เป็นโรงแรม แชงกรีล่าโอ้ รถ BTS วิ่งแล้วนะครับนู่น ดูบริเวณนะครับ นี่ตึก แล้วก็เป็นตึกนี้ชื่อตึกอะไรอ่ะน่าจะเป็นแต่เขาบอกมันเป็น แมนดารินตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยติดห้างไอคอนสยาม นี่ครับ ดูบริเวณรอบไอคอนสยาม ผู้คนมาเที่ยวปกติแล้วนะครับมา ตรงนี้เป็นจุด viewpoint มาเช็คอินมาถ่ายรูปถ่ายคลิป แม่น้ำเจ้าพระยาก็ปกติแม่น้ำเจ้าพระยาก็ยังเต็มปกติไม่กระชอก ไปไหนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย มีเรือแล่น นั้นน่าจะเป็นโรงแรม ริเวอร์ไซด์ริเวอร์วิวก็ยังตระหง่าน ปกติดี ทุกอย่างปกติ ตึกรามบ้านช่อง ปกติดีทุกอย่าง ผู้คนก็มาเที่ยวห้างปกติ ตึกสูงที่สุดในประเทศไทย 318 เมตรมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ก็ชื่อว่าแมนดารินเรสซิเดนต์นะแต่ว่าชื่อทางการเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้ โอ้3 นาทีแล้ว ตึกตระหง่านยังอยู่ แผ่นดินไหวเป็นเรื่องจิ๊บจ้อย ตึกยังอยู่ 7.7 ริกเตอร์เรื่อง จิ๊บจ้อย <coughs> สร้างออกแบบดีสิอย่างไม่มีปัญหาอะไร เขาก็ต้องสร้างและออกแบบเผื่อแผ่นดินไหวเผื่อแรงลมอยู่แล้ว ไม่ต้องตกอกตกใจ สาวสวยอิสลามมาเช็ค ไกล สูงแต่งานแล้วก็ ไม่รู้ชั้นละกี่ล้านไม่รู้เหมือนกัน มองแต่ไกลเห็นเลยตึกสองตึกแท่งสองแท่งนี้ สูงที่สุดในประเทศไทยแล้ว ไม่แน่ใจว่ามีใครโค่นความสูงได้หรือยัง วิวรอบกรุงเทพมหานคร380 องศานะครับ ก็ยังดูสวยงามดีนะครับ ตึกก็ยังอยู่นะ หลังจากเกิดแผ่นดินไหวตึกก็ยังอยู่ครบ ฝรั่งต่างชาติก็มาเที่ยวเช็คอิน กันอยู่นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ